ตีนทานเท่าไหร่ถึงดี แล้วต้องทานอย่างไรให้มันมีประโยชน์สูงสุด วันนี้เพจจะมาเล่าให้ฟังค่ะ สำหรับคนทั่วไปที่ไม่ได้ต้องการเพิ่มกล้ามเนื้อหรือเป็นนักกีฬานะคะ ก็ควรที่จะรับประทานโปรตีนในปริมาณ ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่ง กรัม ต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมค่ะ หรือพูดง่ายๆ ในผู้ที่มีน้ำหนักตัว ห้าสิบ กิโลกรัม ก็ควรรับประทานโปรตีนในปริมาณ ห้าสิบ กรัมนั่นเองค่ะ สำหรับใครที่ต้องการเพิ่มกล้ามเนื้อหรือเป็นนักกีฬานะคะ ก็ควรที่จะรับประทานโปรตีนในปริมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง กรัม ต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมค่ะ ปริมาณของโปรตีนนั้นจะขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะคะ แล้วเราควรที่จะรับประทานโปรตีนในหนึ่งมื้ออย่างเดียวเลยไหม ต้องตอบเลยค่ะว่าไม่ เราควรที่จะแบ่งออกเป็นแต่ละมื้อนะคะ อย่างเช่นผู้ที่มีน้ำหนักตัว แปดสิบ กิโลกรัม ก็ควรที่จะแบ่งการรับประทานโปรตีนออกเป็น สาม มื้อค่ะ โดย สอง มื้ออาจจะรับประทานเป็น สามสิบ กรัม และอีกหนึ่งมื้อรับประทานเป็น ยี่สิบ กรัม ได้ผลดีที่สุดค่ะ